สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า หรืออัปเดตนั่นแหละครับว่าการกักตัวของไต้หวันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ กับการที่กักตัวที่นี่นะครับ ว่าเขาจะให้ทำอะไรบ้าง แล้วก็ เหงาไหมมีอะไรทำหรือว่า แล้ววันทำอะไรบ้าง กินอยู่ยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาเล่าอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เราไปรับชมกันเลยครับผม ตื่นเช้ามาเลยนะครับ ก็ ประมาณ 7:30 นะครับ เขาก็จะมี อาหารเช้านะครับ วางไว้ตรง ลูกบิดประตูนะครับ ก็ จะมีนมกล่อง ไม่ใช่นมกล่องสิ ก็จะเป็น น้ำผลไม้ แล้วก็ คล้ายๆขนมปังนะครับ ก็ชิ้นหนึ่งเดี๋ยวประมาณ 8:30 ถึง 9 โมงนะครับ เราก็จะวัดอุณหภูมินะครับ ก็คือตัวนี้ ใช้ตัวนี้นะครับ วัดอุณหภูมิ ตรงนี้ขี้กระแล้ตัวเอง ครับ เราก็ต้องซื้อที่ไทยติดมานะครับ ก็ซื้อที่ไทยก็เท่าไหร่วะ 50 บาท ซื้อที่บริษัทนะครับ แต่ถ้าใครไปซื้อที่อื่นถูกกว่าอะไรอย่างนี้ก็ ลองติดมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องไปซื้อเขา แล้วก็ วัดอุณหภูมิเสร็จนะครับ เขาก็จะมีตารางให้อย่างนี้นะครับว่า วัดอุณหภูมิวันนี้นี่ลำดับที่อย่างนี้ นะครับ ก็เขียนไป วันที่เท่าไหร่ 7/28 อุณหภูมิตอนเช้าก่อน 9 โมงนะครับ ก็ 35.9 องศาเซลเซียสนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็เขียนแล้วก็ ส่งไลน์เข้ากลุ่มนะครับ ผมก็จะมีกลุ่มของโรงแรมแล้วก็ล่ามของเรานะครับ ต่อไป เวลาประมาณ 11:30 เขาก็จะมีข้าว กล่องหรือข้าวอะไรนี่แหละ ก็จะมีตะเกียบให้ด้วยนะครับ ก็เขาจะมาวางไว้ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ประมาณนี้ ครับผม แล้วก็ แล้วก็กินเสร็จโน่นนี่นั่นก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เขาจะมีน้ำขวดให้นะครับว่าแบบนี้ ก็ให้ ประมาณห้องละ6ขวด ครับ ก็ถ้าไม่พอก็ไลน์บอกได้ว่า น้ำเราหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เราสามารถไลน์เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ ประมาณ แล้วก็นอนรอในห้องนะครับ ก็จะนอนรอ นู่นนี่นั่น นอนเล่นนะครับ ก็จะมีแบบนี้ แล้วก็จะมีโทรทัศน์ให้ นะครับ มีโทรทัศน์ให้ก็จะเป็นช่องของเขาอะแหละ เราก็จะดู ผมก็จะดูพวกสำรวจโลกอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ ถึงประมาณเวลา สัก 5:30 หรือ 5 โมงเนี่ยครับ เขาก็จะมีอาหารให้เหมือนเดิม ก็ห้อยตรงนี้ก็จะเป็นข้าวหน้าอะไรนู่นนี่นั่น เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูครับ ประมาณนี้ ทุกวันนะครับ ก็จะเป็นเวลาประมาณนี้ แล้วก็เวลา 5:30 ถึง 6 โมงครับ แล้วก็ วัดอุณหภูมิเหมือนเดิมนะครับ ก็เขียนลงไปในนี้เลยนะครับ ก็เขียนลงไป แล้วก็ไลน์ส่งเข้ากลุ่มนะครับว่าเรามีอาการยังไง แล้วก็อัปเดตว่า คุณ อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โรงแรมเขาก็จะเข้ามาดูว่าอาการเราโอเคไหมอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ ส่วนซิม ก็ ห้ามปิดเลย แล้วก็เน็ตเขาจะมี Wi-Fi ให้ ปกตินะครับ แล้วก็เขาจะมีตำรวจ โทรมานะครับ ก็จะพูด คุณชื่ออะไร คุณใช่ คุณนี้นี่นี้ใช่ไหม เราก็ตอบไป yes I 1 2 3 4 เราชื่อนี้ คุณมีอาการยังไง โอเค I okay อะไรประมาณนี้ แล้วก็ตอบไป แล้วเขาก็จะ thank you see you again goodbye อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ วันต่อมาเขาก็จะมีข้อความมาอีกว่า ตอนนี้คุณ ถ้าคุณมีอาการปกติไม่มีอะไรเลย นะครับ ก็กด1 แต่ถ้าคุณมีอาการอย่างเช่น อาเจียนปวดหัว มีไข้ ไม่สบาย อ้วก แล้วก็ ท้องร่วงอะไรประมาณนี้ให้กด2นะครับ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มา แล้วก็ อาจจะต้องไปหายามาอะไรประมาณนี้ครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ทุกวัน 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 ครับผม ตอนนี้ของผมนะครับก็ กักตัว 7 วันตั้งแต่มานะครับ ก็ตอนนี้ กักได้กี่วันแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> 1 2 3 4 4 วันแล้วครับ ก็เหลืออีก 1 2 3 เหลืออีก 3-4 วันนะครับ ก็คือออกจากโรงแรมแล้วก็ไปตรวจโรคนะครับ ก็จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังก็จะประมาณนี้ครับ ตื่นเช้ามาก็กินกาแฟ แล้วก็อาบน้ำแปรงฟันทำธุระส่วนตัว แล้วก็จะมีอาหารมาให้ ก็อยู่อย่างเงี้ยครับ วนทุกวันทุกวัน ก็จะไม่มีอะไร แล้วก็วันต่อมาก็จะมีข้อความเข้ามา บอกว่าเรา โอเคไหม เรา มีอาการอะไรหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราปิดเครื่องขึ้นมาหรือว่าติดต่อไม่ได้อย่างเงี้ย ตำรวจเขาก็จะเข้ามาทันทีเลยว่าคุณหนีการกักตัวหรือเปล่า ทำไมถึงติดต่อไม่ได้ หรือคุณเสพยา หรือคุณสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่นี่เขาห้ามสูบบุหรี่เลยนะครับ แล้วก็ห้ามออกจากที่กักตัวนะครับ ปรับ 100,000 เยนหรือ 100,000 อะไรสักอย่างนะครับ เป็นสกุลเงินของเขานะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ถ้าผม ทำคลิปผิดพลาดประการใดหรือ ให้ข้อมูลผิดยังไงก็กราบขออภัยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผม ทำคลิปแนวไหนอธิบายอะไรก็ อัปเดตยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้ description นี้ได้นะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ